กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตาย,ยอดเศรษฐีลาหลวงปูท่ทวดมัตติสศูนย์สี่ห้าครั้งที่ยี่หกวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบัดนี้วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นครั้งที่ยี่หกที่ข้าพเจ้านางสาวกันพะคราสุแก้ว ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระขวัติเทราเจา้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงผู้บุญเดชหลวงปู่ศรลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจดามณีขอเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายมนต์ของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระระตัตตัยคุณคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจา้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตระคจัตุเทวดาสัทธมังมุนิราชะส่วนสันตุสังขโมขทังสักเคกกามเมจรุเปคิริสิขะลาตาเตจันตะลิเถวิมาเนทีเประเถจคามีตาลุนะขะหานีคิหะวัตถุมหิเขเตภูม่าเจนตุเทวาชลธทะวิสมยยะกัคขันธาคาติถันตาสันติเกยักมุนิวรวาจนงังสาทวมิส่วนตุธามะสมนกโกรโอไอยะมันตาธามะสุมนะโกรโอไอยะมันตาธามะสุมนะโกรโอไอยะมันตา บทสวดสัจจกิริยาคาถาณที่เมสนาอัญญังพุทโธเมสนงวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุสัมปทานณที่เมสนาอัญญังทำทำโมเมสนงวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุสัมปทานณที่เมสนงอัญญังสังโฆเมสนงวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุสัมปทานบทสวดมหากาลุนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากาลุนิโกนาโถอัายะสพปะริทังโพเรตวะปรมีสัพพะปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพผปัปฐวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตตวะปรมิสัพพะปตโตสัพโพธทิมุตตังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพผปัปฐวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตตวะปรมิสัพพะปตโตสัพโพธทิมุตตังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพผปัปฐวาปวสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุกะเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสเกสุวิหติกาปิระวัตุสมิงมหาวเน มหาตาพิคุสังเขนะสถิงปัจจามัติหิพิคุตสเิหิสภพเหวาหลัติทัาสหิจะโลกะท้าติเทวตาเยปุยนัสดีปฏิตาหุติพักควานตังทัาสยะญาพิคุสังขัจะอาตาโขจตุนังสุทธาวาสกัยิกานังเทวานังเอตตาทัตโศสีอย่างขัวพักควานสเกสุวิหะติวิหะติกับีระวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเขนะสถิงปัจจมัติหิพิคุตสเิหิสัพเหวาหลัติทัาสหิจะโลกะท้าตุหิเทวตาเยปุยนัสดีปติฏิะวตััังงทสสยะิขุามะ พระวาเตนุป <chat> ัสสังกมยาอุปสรรคกบิตวะพระพุโตสันติเกปเจขาธาภาะาียามาติอรโธตาเทวตาสยธปีนามะภระวาปุริโสสัมปาทิตฐวะผางภะสาียาภาษาติฏฐวะหังสมิชยาอิวะเมวสุทธาวาสีสุเทเวสุตะริตาพระพุทธโตปุระโตปาตุระหสุอรโขตาเทวตาพระขวาตังอภิวาเทตววะเอกกามตังอถังสุเอกกามตังธิตาโขเอกาเทวตาพระวุโตสันติเกอีมาคาถาภาษีมหาสะเมโยปวนาสิมิเทวกายาสมาคาถาคาถาห อิมังธรมะสะมายังทักิตาเยวะอัปราชิตะสังคติอาโคอปราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอัปสิตตระพิโคโวสมาธาหังสุจิตังอตุลชกะมะกังสุสารธิวเนตานิขาเหตวะอิทริยานิรักขันติปัฏิตาติอาตโขอัปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถาภอสิเชตวะคีลังเชตวะปาลิคังอิธคีลังโอหะจะ มะเมชาเตจารติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาราติอารัคโออัปราชเทวตาพระตุทธสติเกอเอ็มนาคาถาอภัสิเยเกจิพุทธังสนาคาตาเสนาเตคามิสติอปายยภูมิปหายยมนุสสังเทหะเทวะกายาปริปุริสันติติอารัคโะพักควาพิขุอัปเตสีเยปุยณะพิคเวทันสุโลกาถาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุติตถาคาถาท้าสัญญาพิขุสังขาจเยปิเตพิคเวไอเหสุกติตักมาสังคบสัมพุทธาเตสังพิพัะควาตานังเอินตะปรามิโยเทวตา สันนิปติตาอเหสุเสยยะัาปีไมหังเอตาริหิเยปิเตพิคเวภวิสติอนาคตาตามัทนาตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัพปิภควัตตานังเอตัปะระมัยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติเสยยะัาปีไมหังเอตาริหิอจิคิสามิพิคเวเทวะกายังนามานิกิตายิสามิพิคเวเทวะกายังนามานิเทสิสามิพิคเวเทวะกายังนามานิตังสุนัธาสาลุกขามารสิกโรธาภาสิสามิติเอวามภันเตติ โคเตพิคูพระวัตโตปจัตสุสุภาควาเอตระทมวจสิโรกะมนุกะสามิยะทธพุมิอัทถสิตายเยสิตาคีริคปรังกภีตตาตามาอิตาปุทุสีหาวัสสรีนาโลภังสัพพิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทาวิปัสสันะมะนาวินาพิโยปจัตเตยตะวะวเนกาปิระวัฒเวตตโตอริยสัทสาวเกสานิระเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิคโวเตจะอัตบะมะกรุงสุทัพุรุษศาสนาเตสัพปตุระหุยานังอมนุสนาทัศนังอาเปเกสตะมะตถุขุสาสังอัตสัตตังิงสระเอกศาสนา อมนุสานะมัทสุขอเปเกนตตะมัทขุทีสาสภาพระหุค์ตรจัสรพังอภิยะวะมคิโตมาราจคุมาตโตอมัตยิสถาสาวกเสสนิรเตเทวกายาภิกันตเตวิชานธาภิกขะโวเยหวังกิตยิสามิกิลาหิอนุปปุสโสอนุปุปปุโสสตาสสาเวยะคาภูมากาภิราวัฏวาอิทิมโตชุติมโต วันั้โตยัสสิโนมรราณาพี่กุญพี่กุนนางสัิ้งรงชาวสาาสาเหมาวาตายขันานาตวันนี้ยที่มัตชุดิป็นตัวันนตัวยัสสิโนมรรคมาาพี่กมุญพี่กุนนงสับิ้งกางสาตคีรีรานิสาสายัขันานาตะวันนี้หนยที่มันตัวชุดิเป็นตัววันนั้ตัวยักสิโนมรรคมาณาพี่กมุญพี่กุนนางสับิ้งวางิตเตสาายัขนานาตวันนี้ยที่มันตุดิเตันนันตัวยักษ์สิรนม กุพิโรชคัทฮิโกเวปรสันิเมสนังคือยนางสตะสังยักขะนังไปอยูปันตุ่รูปปัสสติกุพิโรชคัทฮิโกสุปคัสสปติงโกนังปุริมจัติสังราชาทัตตะโทปัสสาติการทัพพนาที่ปริภาห์ราชยาสัตสิโสุปตะปิดาสังภาเวทนามาภาณาทิมาโตชุติปาโตนะวาโตยาสัสสินอมัทพนาพิกรมพิขูนังสมิงโกนังทักขินะจัติสังราชาเวนมาโตปัสสาติ กุพาธนปีาชัยยสิยโสุตปิดาสภา,าวิชนามา,มาพราอินทิมนโตชุติมันโต,ว,นตว,วานาวโตวยัสสินมทมาราภิคุกรงางสางุปิมรังประชีมัจัติสังราชาวิร,ปร,ปร,รุปะคโภปสัตติ คาะาธิปริหาราชายาสสิ ator, ส dom, ปุตตะปิยาสภาวอิรรมะมาะระอิเโตชติมตววนาวตวยาสสินมรมนาภิกพิกังสมิงโังผตรัชที่สงราชาเวโรตปาสะสติคานที่ปิหาราชายาสสิสปุตตะปิยาวะธนามะหมาภะภอิเมตติมววนาวตัยาสสินุมรรมนาภิกพิโกังสมิงังุริมรรติสั่งทัตตะระโททกิเนนะวิโรโกปชินีปัชิเมนะวิโรปโคกโรตระทสัจตารเทมหารชาสมัตตาจะตัรุิจิสา สทธารัตน์นาถสุวัตเนกาปิรวัฒเาเดสังมายยวิโนราสาอคูวัจนะนิคัณสถานมายากรตุเวนตุวิปุจจวิโรสาจะนโนกามาเสดุดกัณมาเสดุจะกินุขันุนิขันธุจะปะโนโอมภาปโยจะเทวาสุโธจมัติจิตาเสโนจะคันทะพุนาโรราชาฉโนสัพโวอคูปัจจสิโคเจวติพุรุสุริยะวัชชะเตจันเจจาระฉโนกัณภาสาราชภีมโธนัมา โมทะมราพิกมุงพิกุรังสมิงราอารักคูนภศานาคาเวสาราสาตาชกากับพรัสตระคูปยาคาสหอิติภียามุนาธตราธะจากรคุณอาคายาสิโนเอรามัณโอมหานโกโสปะคาวสมิงวนาเยนะคะราเชสาสาฮารเตธิภาธิชาปะขิวิหุตจักผูเวหายาสเตวะรัมชาปตจิจตราสุปนาอิติเตสานามาพิยนธานะคาราชานามาสิสุปนตุเขมามักาสิพุทโธ สัตหายิวจหิปวัยยตานาคสุปนัสระมักังสุพุทธะชิตาวิจิระอาเดนะสมุทรอสุราสิตาพัตโรวาสวุเสเตอิทธินโตยัสสิโนุกรัตกามหาพิสมาอสุราธนเวคาสาวเวปจิติสุจิจะมหาราชนปุชิสะสัจจจัภริพุตานังสเพวโรจะดามกาศในหิดวะพุทธิเศนัาหุภะพฐมูปาคหมงสัมยุทธานิพระเตยพิคุณังสมิงกนังอโปจัทเทวาปริเวจเตโชวายุตตะคหมงวรุณาวรุณาเทมาโสโงจั บรุณเทวาสมโูชยะสาสนาพระคาณกลุ่มกายิกาอคูเทวายัสสินโนทัสสิเตทัศนกายยัสเพียตตวิโนอิทิปาตุชิติมาตุวนามาตุยัสสินโนวะธรรมนาปิโกมุขพิวนาสุนิกนาเวทูชาทิวาสาณิจาสมาจัตธุเมยามาจัตธสุปิสาทิวาจะทำอคุปรกิตาสุยัสสุปิสาทิวาสุยามอคุปรกิตา นะคะตอนนี้บุรคิตวะอาคูมัทวารากาวัสดุดังวาโซเศโทสกุปปะคาเพริทาโทท่สเศตทัาสทักกายาสะเพนนาตาวารีน้อยที่มัตตุชนิเปตโตวาราวัตโตยะสสินโนมัทธมานาปิกะมุคลภิกขุรังสัมด่งุนังอาคูสาภุเทวาชรมาคิสิกขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุภะริพันสิโนวารุณาจะธรรมจจะอจุตจจะอเนชกาสุริยะวิจิระอาคูอาคูวาเสวาริสิโน ทาเสัสตกยสเพราตวินโนอิทิมตัวชุติตวะวนตยสสินโนทมาณพิกขุภิังสัเ่งุรังสมานามหาสมานามนุษสามนุษสตมาคิดปิกาอคูอคูมโนปริิกาถาคูาะโยเทวายจจารหตวสินปารคมาคะอคเทวายสิโนทาเสทัสตกยสเพราตวินโนอิทิมตัวชุติมตวะวตยสสินโนมทมาิกขุภิกังสัมเุนังสุกากรุมหาอุณาอคูเวคัสาธาอทารไคหาบมขาอคูเทวาวิชกนา ยาสสิโนทนายอาาปิชนโยทิสาอภิวาสติท่าเศษเตท่าสทากทายสเพยตะวรีโนอิทมโตชุติมโตวราวโยาสิโนมารามนาภิกมุภิกุนังสมิราเคมียาตุเจียมากราจจะยาสิโนสิตะการามาเซธาจุตินมาจาสวนิมานาติโนขวดอะคูปารณิมิตาท่าเศษเตท่าสาก ท่าสะากยาสเปยตะวิโนอินทิมาตัชุติมตัวมณโฑตัยาสิโนมรัฐมราพิกุลกุลังสุบินิกุนังสัตเทเทวาริกยาสเปนาตะวนิโนนาบัวิเอนาคันฉงเยจันเยสัทิสาสะปวุธัสติมขีนาโอคทินามนาสวังงะเขโมกาตรางนาคังจะทังวะสีตาติตังสุภมาปรมตจัปุตะอิทิมโตุสะสนังูมาโติโสจัสุปะคาสินกุังสัพมารโกระาหมาามาพิิติอุปปโนชุติมาตุพิสมะกายโยอิยาสิโสทัสเสถาอิสราคูปะเจกะวะสาหร เตจะสเพยพิกเตสิทเวสภามะเกมาราสินาอภิกกมิภาษากระสะมาทีอย่างอินถคานถาพนธาอาราคินาพนธามทูสมัตาปาริวาริธรบมวงมุจจโกจินังอิติธรมมหาสีนกกาหสินัเปสัยปินาัตรามาพะจะสรังกัตวานาเพระหว่างยถาโสกุเมโธฐานายโตสวิชุกุตถาโสปจุทัส วัดดีศักคุ์อัสสยามวเสตตอนจะสมพันพิยาววัคคิธรรมจักขุมาตัวอเมนติยิสถาสาวกเกศศาสนาและเทมาราเสนาภิกันตาเทวิชนนธาภิกขโวเตจะอัตปาปามกุลชนนพริตาศาสนาหนังวิตารคีตปะกามุงในสังรมาปีชื่อสเปวิยะสังขมาพยาติตตยัสสินุโมทิตาภูเตสาวกาเตชะเนสุตติภวสวดจุลชะยะประกกรนโมเมพุทธเตชะสะรัตตะตะยะธรรมมิกาเตชะปะสิทธิปะสีเทวานารายะ บรมสุราสิทธิประมาจะอิทาจะจตุโรกาขะพีรักกาบสมุทาภูตังขะคาจะสพมะชัยยะปสิทธิพวัตุเตชัยยะชัยยะธริธิธิธิอุธิอุติณธทีธิชัยยะชัยยะก็คณละตนละนิสัยนร่ไรส่เสนะเมรุราชพุทธนารชีชัยยะชัยยะขพีระสมพีนาเียนาคีปีศัจภูตักการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงห์ ขีสุธาธาณะมุขชาชยชยบุรุณะมุขสัตราชยชยะจปาธินางคะกุระคันโถชยชยคจชคนนาตุรงสุการะผู้ชงสีหพยัคฆะทีปาชยชยบุรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนนารีปุณณสุธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเรศธาสุชยาชยชยธรณีสัตติสถธาชยชยมังกราชรัญญาภาวะเค ชยชยวรุณยะเขชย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 รักษสสุระพุชเตชาชยชยะพรเมธัธนาชยชยะราชาธิราชชัยชยยยปทวิงสัพังชยชยปรหันตาปเจกะพุทธสาวกชยชยะมะเหสุโรฮโรหรินเทวะชยชยพรมาสุรโโชยชยะนาโควิรุธโกวิรุปโคจันทิมาระวิอิโทจะเวนะเตโยจะเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะ ปาชุณโหกุมาโรโอทะตะรัตโกอัฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทยโยอ,อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคจะทัะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคารัชโยปิ พุทธศาสตร์ส <se ated> <an> ิริมตัวอัยยมาระสัตจะปปีมาโตปราชโยอุโโคสยาโพธิมเทปปปุถิตาชยตาธาภามคณามหิสีโนชโยปิพุทธศาสตร์สิริมตัวอัยยมาระสัตจะปปีมาโตปราชโยอุโโคสยาโพธิมเทปปปุถิตาชยตาธาอินทะขณะไมหิสีโนชโยปิพุทธศาสตร์สิริมตัวอัยยมาระสัตจะปปีมาโตปราชโยอุโโคสยาโพธิมเทปปปุถิตาชยตาธาเทวคณามหิสีโนชโยปิพุทธศาสตร์สิริมตัวอัยยมราสัจจะปปีมาโต ราชโยอุโ,โสยปโพธิมเทปปปุทิตาชยดาธาสุปันนะขณะม่เหสีโนชโยปิพุัสสิริมาตัวเอยงมรสาจัมปะปิมาตัวปราชโยอุโ,โสยปโพธิมเทปปปุทิตาชยยะตาธานะคะขณะม่เหสีโน ชายโยบิผู้สักิริมตัวอายัมมรรสจับบัมบิมตัวปาราชายโคุโคสยามโพธิมัเทปามุทิตาชายยะตะทัสสัพรมมังคะนาเมหิสิโอชายันโตโมริยามุเริสังกยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิโยโหหิชายโยสุชายามังคะเรอปราชิปตับปังเกศเสสิเศรษฐวิปะคะเรอภิเสกสัพพะพุทธานาอาคาปโตมังมณฑลสุนักะตังสุมังครังสุปะฟาตังสุวิศิตังสุขโนสุโมหุตัวจนสุยิทังปะบมาจาสุปะระคตนังกายะกัมปังวจักกัมปังประคตนังประคตนังมนกัมปังปะฏิทปปะะะะะะรรคคีนน เตอัฐะรัฐะสุขิตาวิรุฬหพุทธศาสนิอรคาสุขิตาหัธสหสเพหิยติพิสุนตุพนตเยเทวาอัศมิงทานีอริคตาติคายโยกาสัทธาอุสุขิตาหตุสัปทาระคตุสพะสัตตานังรกขตุชินะศาสนายากาจิปัตนะเตสังสเปบริตุมโนรัฐาวิตาการเรปวสสตุวัสสวาสาวรากาโรคาจุปทวะเตสังนิวา เป็นตจะสอบพธากายยสุขังจินตสุขังอรหันตุยถาราหังบวชวัธรรมะนิยามะสุตังเอวามสุตังเอกังสัมยังภควาสาวัตทิยังวิหติเชตวเนอนากปทิกาสะอารเมตตะระโคภควาพิกขุอมันเตีพิขาวติพระธาตติเตพิขวาะวโตปจโสสุภควาเอตัทวจัอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอรุปปัาวาตถาคตานังทิตาวะสาธุธรรมมทิตาธรรมนียมตาสัพเพสังขาราดิจจติ ตังตถาคตตัวอภิสัมพุชติอภิสเมเติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเ თ วาอจิคเตอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนีกรติสเพสัคารานิจติอุปัฏฐวาพิกขเวตถาคตาน te ังอนุปัฏฐวาตถาคตานังจิตาวสาธาตุธรรมมัทิตตาธรรมะนิยมะตาสเพสัคาราทุขติตั้งตถาคตตัวอภิสัมพุชติอภิสเมเติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเ თ วาอจิคเตเทเสติปัญญาเปติ ปัฏเปติวิวรติวิภัชติอุตตณีกโรติสเพสักขาราทุขติอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอรูปทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยมะตาสเพธมานาตาติตังตถาคตตัอภิสัมพุชติอภิสัเมติอภิสัพพุชิตวะอภิสัเบตวะจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวัลติวิหชติอุตตณีกโรติสเพธมานาติอิธามบวจัพพะขวาอัตะมานาเตภิกขุภาวตุปาพาสิตาอภิณันท ตุติวสวดพเทกา,ตาลตะขณะาไปแล้วอติตตอติตังนานนะวะขเมยันปติกัเขะนะคตังผู้คนไม่ควรตามคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแล้วไม่พึงพูดถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเยตธาตีตาภินันต์ปัตตะจารณังตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปจุบันจารโยธรรมอตถาฏฐาลุกัสเสีาสัพพีรงสองภูมิปันวิธาปันพปรุเย ผู้อะเห็นทำนเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในทีน่ต่างๆแจ่มแจ้งไม่ง่ายง่ายขรนแข,นขง็งเขาควรพรอคูณอาการเช่นนี้ไว้อาเชว่าิจจมาตะพังโกชนวะโกชนยามังสุิวความเพียรภิกิจท,ที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ในฮิโนสังคารันเตนะมหาเชรษฐน้ำัระชุนาเพราะการผลัดเขล่อนตัอมาชราผู้มีเสียงใหญ่มากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวาวิหาริมาตาปีงหัวรัตามาตันที่ตางตาาัางววปเทศการรตติสัตตจิกเตมุนิ ผู้สงบย่อมเก่าเรียผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจขานักกังวันกังคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสั่งเวคาปจเวกขณะแปลสเปสังคารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดงสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สักขารทาั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวางมะระนั่งความตายเป็นของยั่งยืดอวสังมยัยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแทนะ้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอริยาตัง,งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตัง วาเราของเราเป็นของเที่ยงวัตตคุริชาสังเวชอายังกยายอจิรังรัางกกยน,นี้มีได้ตั้งอยู่นานาเปตะวิญญาโนขันพระสัจวิญญาจุโทโอัดเขาทิ้งเสียทิเสสติจักนวนทับปฐมินซึ่งแผ่นดินกะลิงครังอีวะปรรดับดดว่าท่อนไม้และท่อนฝนดิรัฐาหาประโยชน์ม่ได้อน,นิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทา,ปาอุปาทวะเอธรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวานิรุสติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปด้วยสังขุบสมองสุขโขค,ความเข้าไปสงบร,ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งะเพสัตตารติจัสัตว์ทั้งหลายถ้าปวงกำลังตายอยู่บริสุจจบริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะ่าหักบริสสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอธะสังสย,ยุความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลยคนส่วนเมตาย,ย่างกิจิยังกิจิกุศลังกับบางสพเพหิพาเตหิกระตังปุญ,ญญโน อนุโมทันตุสุนตุโพโตเยเทวะอสเมิงถานิอธิขตาทิคยุกาสัททาโหตุสุกิตาโหตุทุกขะปมุจจตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจจตุสัพเพยานิกาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจจตุสัพเพยานิกาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตตาสุกิตาโหตุทุกขะปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปัชชะยะสุกิตาโหตุ ทุกขาปุบจตุสัพเพนะขัตตาสุกิตาหุตุทุกขาปุบจตุสัพเพเทวาสุกิตาหุตุทุกขาปุบจตุสัพเพสาตินาสมิตฉันตัวบวชสวดหลวงบวชสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตตุอาคติมายะอิติภควานโมโพธิสัตตุอาคติมายะอิติภควานโมโพธิสัตตุอาคติมายะอิติภควาปฏิทานะคาถายาเทวะตาสติวิหารวาสสินีถูเปฆเรโพธิคเรฆะเรไตรหิตาธรรมภาณีนะพ่อประตูปุชิตา สวดถิกรเตถาวิหารมัรมทะเลทะเลทเล,ลาจามาชานวกาปจะพิกโวารามิกาธนปฏิอุบาสกาขาบา,านเจเทศาเิคปัจเจสราสป,ปารุพูตาสุกิตาพตุทธเตรชาราผู้ชายเยปิจันทสัพพะวาสังเสริฐชาติอัตตะโวปปาริกานิยานิยังธราารมวราปฏิจเตจะเพปปิทุาากษะกโรตุสักขย่งทาตุจิรังสตงังธรรมโมธรรมธราจะปุขราสโคโหตุสมุโควะอัธยาจาหิตายะจะอาเหรขะตุสัทธโม,ม จเปปิธรรมะจริโนวุฒิสัปปาปุเนยามะธรรมอริยปวิธิเตภปัสนาโหตุสัเปปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวิชนโตกาเิททโวปวัสตุวุติภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธะนิมาตาปิทาจัตตาระชนิจังระคติพุทธกังเอวังธรรม เมนะราชโนปรชังราคตุสัพพทาเทวทาอุโยชาลกัตาทุกขปตตาจริทุกขภิยะปตตาจริภิยาโสขปตตาจริโสกังหัตุสเปเทปิปานิโนเอตาวาตาจามีสัมัตถคุณจะสัมปทัตถสเปเทวานุโมนตุสัพสัมปติสิทธิยาธนะนันตุสัทธายาสีลังราคตุสัพพทาภาวนาพิยะต่างหุนตุฆาตสตุเทวทักกาสุ้บางคนคาถาหุนุสัพพังสู้บางครังราคตุสัพเทวตาสพพะพุทธานุภาเวนะสติวตุนินานตระคุนุสัพพังสู้บางครังราคตุสัพเทวดาสัพพะ ธมานุภาวนัสเถียวตวนีนั้ตระทศพังสุมครังราคานทุสพเดวราสัมสังขานุภาวินัสเถียวตวนีนันตระสเปพระรปตาปเจกานาจยังพระหาตนาจเตเชนรักขบภเรพิสัมโสสเปพระประปตาปเจกาจยังพระรานาจเตเชนรักขเพิสัมโสสเปพระประปตาปเจกานาจยังพระรานาจเตเชนรักขเพิสัมโสสเปพระประปตาปเจกานาจายังพระราหานาจเตเชนรักขาภเรพิสัมโสสเปพระถาระปตาปเจกนาจายังพระรานาจเตเชนรักขเรพั ราชาภริวิสุโสสเปยพุทธาประปตาปเจกนาจายพระรามอาณจติเชนราชาภริวิสุโสเปยพุทธาปรัปตาปเจกนาจายพระรามอาจติเชนราริวิสุโสเมื่องน้เห็นของกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสยาพระเพื่อนนนี้ข้าพเจ้าขอดอกก้าวที่จะบวชเป็นพระุกศลแด่สมเด็จพระเจ้าสิริกิตพรบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้สด็จสุสขัวใจขอที่สงแห่งกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก็ค่าปลอดภัยจาก คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยาได้มีแก่ข้าพเจ้าอไว้ข้าพเจ้ามีสัมปทานทิฏฐิตั้งเมื่อในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาละนานอีกทั้งขอเทพีพระั้งหลายผู้ได้อนุปทาสาธุการในการในบูรพศนนี้ปวดประสิทธิ์พสันพน้อมส่งอนุภาพแห่งม,มงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาย่อดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งพุทธสามสี่มงคลได้จัดสร้างขึ้นให้เปียบด้วยพุทธอนุภาพเดีวกนอนุภาพหรือธานุภาพอันศักดิ์สิทธตเอาแต่ผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้คครรอออบบงและูชาาททุกเญ